ฮัลโหล Socialcam สวัสดีค่ะ เป็นไงกันบ้าง อากาศร้อนแบบนี้ มีใครมีวิธีคลายร้อนดีๆบ้าง บอก วาริสาบ้างนะคะ เพราะว่าตอนนี้ไม่ไหวแล้ว เหงื่อไหลทั้งวันเลย จะ สี่สิบ องศาแล้วนะ ไอ้ที่ว่าจะ สี่สิบ เนี่ย ที่อื่น สี่สิบเอ็ด นะ ที่นี้ สี่สิบ แต่ก็อยู่แทบไม่ได้แล้วล่ะ น้ำก็ไม่ค่อยไหล เซ็ง ร้อนก็ร้อน อืม ใครมีวิธีบ้างคะ บอกมาคอมเมนต์ข้างล่างบ้างนะคะ เผื่อจะได้มีเอาไปแก้ร้อนกันบ้าง แต่ถ้าแนะนำสถานที่เที่ยวบอกเลยนะคะว่าไปไม่ได้ เพราะว่ามีภารกิจค่ะ ต้องทำงาน เห็นไหมของเต็มเลย อืม อยากไปเที่ยวอยู่นะ เอาไว้รอสงกรานต์ทีเดียวแล้วกัน <laughs> แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ